คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตนะครับแล้วก็รีวิวนะครับเวฟร้อยสิบตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบสอง สีน้ำเงินดำนะครับตัวนี้จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับผมนะฮะเหลืออยู่คันเดียวคันสุดท้ายแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นรุ่นสายไมล์นะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเงินสดเท่าไหร่เงินผ่อนเท่าไหร่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยรายละเอียดกันเลยครับลุย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะครับ เวฟร้อยสิบตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สีน้ำเงินดำนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับที่หลงเหลือตอนนี้นะครับเหลืออยู่หนึ่งคันนะครับเพื่อนๆนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นตัวสายนะครับ ก็จะเป็นไมล์แบบสายมาแล้วนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ของผมเหลืออยู่หนึ่งคันนะครับเป็นตัวดิจิตอลนะครับแล้วก็ เป็นสีที่ขายดีนะครับผมนะฮะแต่ว่าเหลืออยู่คันหนึ่งนะครับก็เลยมาลงคลิปนะครับแล้วก็ อัปเดตราคานะครับตัวดิจิตอลนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวรองท็อปนะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่ ตัวนี้ก็คือระบบไมล์แบบดิจิตอลนะครับผมนะฮะถ้าเป็นแบบสายนะครับเกียร์น้ำมันเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเกียร์นะครับเกียร์ก็จะอยู่อย่างนี้แต่ว่ารูปทรงไมล์ก็คือเหมือนกันอย่างนี้หมดเลยนะครับผมฮะแตกต่างกันแค่ตัวนี้จะเป็นดิจิตอลนะครับผมนะตัวใหม่นี่จะเป็นแบบสายนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นสตาร์ทมือนะครับผมนะฮะ สตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะครับ เนี่ยฮะจะเป็นล้อซี่ลวดนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแบบดิจิตอลจะไม่มีกระปุกไมล์แล้วก็สายไมล์นะครับผมนะ ตัวนี้ตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดตัวนี้ก็ใช้ยางของ ไอ อาร์ ซี นะครับเนี่ย เนี่ยยางใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับผมนะขนาดยางก็ เจ็ดสิบทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับผมนะ นี่ ส่วนปั๊มดิสนะครับปั๊มดิสก็จะเป็นปั๊มดิสสีทองนะครับกระบอกโช้คสีเทานะครับเพื่อนๆนี่ฮะ บังโคลนก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมนะขึ้นไปเลยนะครับ นะ หน้ากากก็จะมีสีดำครับตัดนิดหนึ่งนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น สีน้ำเงินหมดเลยนะครับ สีน้ำเงินตัวนี้ก็จะออกสีน้ำเงินออกฟ้าๆนิดหนึ่งนะครับสีน้ำเงินเข้มนะครับ สวยนะครับสีน้ำเงินตัวนี้นะครับนี่ฮะดูใกล้ๆเลยครับ เนี่ยเป็นสีน้ำเงินออกเข้มๆแล้วครับแล้วก็เป็นสีน้ำเงินเงานะครับ ตัวนี้ก็ใส่ตะกร้าได้นะใส่ตะกร้าหน้าได้นะครับผมนะฮะก็น็อตสามตัวนี้นะครับถอดแล้วก็ใส่ นะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์แถบตรงนี้นะครับมีสีเทาแล้วก็สีฟ้าตัดนะครับ นี่ฮะ สีน้ำเงินดำนะครับตัวนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็จะมีสีเทานะครับตรงนี้ นะครับส่วนสีดำก็จะเป็นตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่ฮะสีดำแล้วก็สติกเกอร์นะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้านะครับตรงนี้นิดหนึ่งนะครับตัด ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นสตาร์ทเท้านะครับ แล้วก็สตาร์ทมือได้ด้วยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็ใช้ได้สองระบบนะครับ ทั้งมือแล้วก็ขานะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เหลืออยู่คันเดียวนะครับ ตัวดิจิตอลนะครับผมฮะส่วนตัวสายไม้นี่จะเข้าพรุ่งนี้นะครับผมนะฮะ ก็เลยลงคลิปคันสุดท้ายนะครับ ตัว สตาร์ทเท้านะครับ แล้วก็สตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัวรองท็อป ตอนนี้ก็ราคาล่าสุดนะครับ ตัวรองท็อปตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆนะฮะ อันนี้คือราคาที่ Honda นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นก็อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ก็สามารถออกรถได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมนะ ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับ ถ้าลูกค้าประวัติดีนะครับ ดาวเพิ่มก็ หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับ แล้วแต่เงื่อนไขแล้วแต่เครดิตลูกค้านะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันตกนะฮะ นี่ ในโทนสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็สีดำด้านนะครับ สีดำด้านนะครับ แล้วก็สีเทาสองข้างนะครับ ส่วนข้างหลังนี่ก็จะเป็นสีดำ นะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นดิจิตอลนะครับ ถ้ารุ่นดิจิตอลนะครับ สังเกตตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ตรงนี้จะเป็นตัว N นะครับผมนะแต่ถ้าตัว P นี่แบบมีสายนะครับ แต่ตัว N นี่คือคือ ไมล์แบบดิจิตอลนะครับผมนะฮะ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็น หมายเลขเครื่องนะครับนี่ครับตัว N นะครับก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ถังน้ำมันนะครับ ก็จุน้ำมันได้ห้าลิตรนะครับ ก็รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ เติมผสมได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับผมนะครับ เพราะว่าเขารับประกันระบบหัวฉีดได้ห้าปีอยู่แล้วนะครับผม ส่วนเครื่องยนต์นี่ก็รับประกันให้สามปีนะครับ หรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับผมนะ ก็คือประหยัดมากเลยนะครับ ประหยัดสุดในตัวเวฟแล้วนะครับผมนะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับ ก็คือเราเติมน้ำมัน หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับ ขับได้หนึ่งร้อยกิโลนะครับเพื่อนๆนี่ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็น แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นน็อตสามตัวตัวนี้นะครับผมถอดออกมาดึงออกมาแบตก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ ก็ แนะนำเลยนะครับตัวหนึ่งร้อยสิบนะครับ ทนแล้วก็ประหยัดนะครับ ใช้ดีด้วยนะครับผมฮะ เพราะว่าช่วงนี้ยุคน้ำมันแพงมากเลยนะครับ ลิตรหนึ่งก็สี่สิบกว่าแล้วนะครับผมฮะ ถ้าเน้นแบบประหยัดนะครับ ประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็ ขับดีนะครับ ผมก็แนะนำตัวหนึ่งร้อยสิบนะครับ หรือว่าถ้ามีงบอีกนิดนึงนะครับ ขยับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ได้นะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอยู่หนึ่งคันเหมือนกันนะครับผมนะฮะ แต่ว่าราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับระหว่างหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับตัวหนึ่งร้อยสิบนะฮะอย่างตัวนี้ก็ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับส่วนตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวท็อปนี่ก็ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้เหลืออยู่คันเดียวนะครับตัวดิจิตอลนะครับ เวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ตัวรองท็อปปีสองพันยี่สิบสองเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ หนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะครับขนาดลูกสูบนี่อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดมิลนะครับช่วงชักนี่หกสิบสามนะฮะก็คือหนึ่งร้อยสิบตัวนี้ลูกเขาจะเล็กนะครับเพื่อนๆนะฮะ แต่ช่วงชักเข้ายาวนะครับเพราะว่าเขาเน้นประหยัดน้ำมันนะครับลูกก็เลยเล็กนะครับแต่ว่า เรื่องแรงแล้วก็กำลังนี่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าช่วงชักเข้ายาวนะครับแรงอยู่แล้วครับผม นะครับแล้วก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับนี่ฮะก็จะเป็นระบบโซ่นะครับผมนะ ก็จะมีแบบ โซ่นี่แหละครับที่ว่าประหยัดน้ำมันสุดนะครับบางเพื่อนๆก็ถามว่าทำไม โซ่กับสายพานประหยัดไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าระบบโซ่นะครับจะประหยัดกว่านะครับแล้วก็ระบบเกียร์นี่ก็ประหยัดกว่าอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์วนสี่ระดับนะครับเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะครับเวลารถจอดนิ่งเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับ ส่วนโช้คก็เป็นแบบสี เทานะครับผมนะถ้าเป็นตัวล้อแม็กนะครับสำหรับตัวเวฟร้อยสิบตัวท็อป ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับผมนะฮะ ขนาดยางหลังก็ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับผมนะยางในใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับเพื่อนๆนี่ฮะ สำหรับใครที่ออกคันนี้นะครับผมนะก็ได้เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับผมนะ แต่ถ้าหลังจากนี้ไปก็จะเป็นไมล์สายนะครับฮะเพราะว่า Honda เขาแจ้งมาแล้วนะครับว่าตอนนี้นะครับ อะไหล่บางชิ้นนะครับที่เป็นดิจิตอลนะครับมันขาดตลาดนะครับเขาก็เลยหันมาทำเป็นไมล์แบบเข็มนะครับนะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับตัวระบบเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ตัว body แล้วก็สติกเกอร์พวกลายอะไรนี่ตัวเดียวกันทุกอย่างเลยนะครับผมฮะแตกต่างกันแค่ไมล์อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับผมนะส่วนรับประกันอะไรก็รับประกันเหมือนเดิมนะครับเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะครับอัตราประหยัดน้ำมันก็เหมือนเดิมนะครับแตกต่างกันแค่ระบบไมล์นะครับผม แต่ว่าที่ผมลงตัวนี้ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับผมนะราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ดาวเริ่มต้นก็อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้า แล้วก็ หนึ่งจุด ห้าเก้า นะครับผมฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมนะฮะ หรือว่าอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือว่าอยากให้ผมอัปเดตราคารุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะฮะ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยใช้รุ่นนี้นะครับแล้วก็เคยใช้ เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะครับ นี่ฮะตัวนี้ผมก็เลยมาลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคานะครับเวฟร้อยสิบตัวรองท็อปปีสองพันยี่สิบสอง ตัวนี้จะเป็นเวฟร้อยสิบตัวใหม่เลยนะครับปีสองพันยี่สิบสองสีน้ำเงินดำนะครับตัวรองท็อปนะก็คือตัวสตาร์ทมือล้อซีลวดนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมคลิปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ